สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอบ้านพูลวิลล่าวิวภูเขาและทุ่งนา ตั้งอยู่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ บนที่ดิน 381 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 951 ตารางเมตรค่ะ ห่างจากอำเภอแม่ริม 5 นาที ใกล้โรงเรียนนานาชาติเปรมเพียง 3 นาทีค่ะ ขนาด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ มีห้องครัวฝรั่งและครัวไทยด้วยค่ะ พร้อมสระว่ายน้ำ 12 คูณ 6.5 เมตร มีระเบียงริมสระขนาดใหญ่ สามารถจอดรถได้ 4 คันค่ะ สวนสวยรอบบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน บิวอินและตกแต่งภายในอย่างสวยงามมากเลยค่ะ ประตูเลื่อนระบบไฟฟ้า กล้องวงจรปิด โครงสร้างแข็งแรง ป้องกันแผ่นดินไหว หลังคา SingleRoof ทั้งหมดนี้ขายในราคา 48 ล้านบาทค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมล่วงหน้าได้ค่ะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ